ที่เคารพรักทุกท่านเจ้า รายการแม่ญิงบ้านเฮาพะเยาทีวี ทีวีเพื่อชุมชน ได้มาปะกับท่านผู้ชมแหมแล้วเจ้า แต่วันนี้เป็นวันพิเศษเจ้า ทุกๆ ครั้งนี่เฮาจะจัดในสตูดิโอของพะเยาทีวีนะเจ้า วันนี้เฮามาตี้หอประชุมของวัดศรีโคมคำ ในงานพิธีมอบใบประกาศนียบัตรของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ก็คือ อสม. นั่นเองเจ้า วันนี้เฮามี อสม. ดีเด่น แม่ญิงเก่ง มาเป๋นเกียรติในรายการของเฮาเจ้า ก็คือท่านรัตติยา ฝึกฝน เฮามาปะกับเปิ้นเลยเจ้า สวัสดีเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า เจ้า นางสาวรัตติยา ฝึกฝนเจ้า เป็น อสม. ดีเด่น สาขาการจัดการสุขภาพชุมชน และอนามัยสิ่งแวดล้อมนะเจ้าเนาะ เจ้า
โอ้ เจ้า ดีใจ๋นะเจ้า ตี้ได้มาวันนี้เป๋นความภาคภูมิใจ๋ เจ้า และวันนี้ในงานของเฮา ในงานพิธีมอบใบประกาศนียบัตรเนี่ยเจ้า ก็มีท่านประธานในพิธีก็คือท่านบำรุง สังขาวนะเจ้า ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเจ้า แล้วก็มีท่านนายอำเภอ ท่านนิกร ยะกระจาย อันนี้เป๋นนายอำเภอเมืองพะเยานะเจ้า แล้วก็มีท่านด็อกเตอร์ภูวนาถ ลิมประเสริฐ อันนี้เป๋นสาธารณสุขอำเภอเมืองพะเยาเจ้า แล้วก็มีแหมหลายๆ ท่านตี้ได้มาในวันนี้ เฮาก็รู้สึกดีใจ๋ภูมิใจ๋เจ้า ได้มาปะหมู่ปี้น้อง อสม. ทุกๆ ท่านแช่มชื่นเบิกบานกั๋นนะเจ้า วันนี้เพราะว่าทุกคนก็ได้ขึ้นมารับประกาศนียบัตรกั๋น อู้ เยอะเลยนะเจ้า ประมาณกี่คนนี่เจ้า
ประมาณ 568 คนเจ้า
568 ข้าเจ้ามานั่ง อยู่ตังหลังเจ้า พอเปิ้นมาฮับเกียรติบัตรเริ่มตั้งแต่คนแรกๆ จ๋นเถิงคนสุดท้ายก่ำลังเสร็จตะกี้นี่เจ้า พอเสร็จแล้วเปิ้นก็มาบันทึกภาพกั๋น มาถ่ายรูปกั๋น อู้ เป๋นตี้ชื่นชม ม่วนงันกั๋นเจ้า ถ้ากดไลก์พ่อง มินิฮาร์ทพ่อง อย่างอี้นะเจ้า เจ้า ท่านรัตติยาเจ้า หรือว่าท่านเต้านะเจ้า แต่ก่อนเกยมาออกทีวีชุมชนก็คือพะเยาทีวีเนี่ยเจ้า ในรายก๋านแม่ญิงบ้านเฮา เปิ้นมาออกในนามของประธานชุมชนวัดศรีอุโมงค์คำ เปิ้นเป๋นแม่ญิงเก่งเจ้า แม่ญิงเก่งคนนี้มาเดี่ยวได้มาเป๋น
อสม.ดีเด่นระดับจังหวัดเจ้า
เจ้า อสม.ดีเด่นระดับจังหวัด ในสาขาก๋านจัดก๋านสุขภาพชุมชนและอนามัยสิ่งแวดล้อมนะเจ้า
เจ้า
มีแรงบันดาลใจ๋จาใดพ่องนะเจ้า
เจ้า แรงบันดาลใจ๋ตี้เยียะหื้อเต้ามาเป๋น อสม. เนาะ มันก็เริ่มจากตี้ว่าเฮาอยู่ในชุมชน อยู่ในชุมชนแล้วเฮาเห็นสภาพแวดล้อม คนเฒ่าเนาะ อยู่บ้าน
เจ้า
บ่มีคนดูแลพ่อง ซึ่งลูกหลานก็ไปเยียะก๋านต่างจังหวัด บางทีก็คือเฮาบ่ได้ละทิ้งด้วยหน้าตี้ของเปิ้นเนาะเจ้าเนาะ เปิ้นต้องไปทำงานอย่างเงี้ยเจ้าเนาะ
เจ้า
ก็ละคนเฒ่าอยู่บ้านสองคนตายายพ่อง ก็มีความรู้สึกว่าพอลงไปเห็นน่ะ ไปเห็นเปิ้นแล้วเนี่ย เฮาก็กึ๊ดย้อนมาผ่อ ป้อแม่เฮาเนาะ ถ้าป้อแม่เฮาโดนละจาอี้แล้ว เฮาจะมีความรู้สึกจาใดพ่องแน่ อี้นะ ก็เลยมีแรงบันดาลใจ๋ว่า เอ๊ะ จะจ้วยเปิ้นได้จาใดพ่อง ในช่องทางไหน อี้นะเจ้า
เจ้า
ก็เลยเพราะว่าดีว่าอันมี อสม. ในชุมชนเนาะ ก็เลยไปถามประธานเปิ้นว่า ท่านประธานเจ้า ถ้าสมัคร อสม. ขอสมัครตวยคนเน่อ นี่คือแรงบันดาลใจ๋ตี้เฮาเห็น เห็นสภาพความเป๋นอยู่ของคนในชุมชน แล้วเฮาคิดว่า เฮาปอจะจ้วยอะหยังเปิ้นได้พ่อง
เจ้า
ไปตรงหั้นในสิ่ง
เจ้า
ไปเติมเต็มในสิ่งตี้เปิ้นขาดหายไป ในเรื่องด้านสุขภาพ หรือว่าด้านความเดือดร้อนอื่นๆ ตี้เปิ้นรับความช่วยเหลือ อาจจะคือคำขวัญของ อสม. ก็คือ แก้ข่าวร้าย กระจายข่าวดี ชี้แนะบริการ ประสานงานสาธารณสุข บำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้กับประชาชน
เออ ยอดเยี่ยมเลยเจ้า
นี่คือคำขวัญของ อสม. ตี้ อ๋อ อย่างน้อย ถ้าเฮาได้หยังบ่ได้เนี่ย เฮาก็จ้วยประสานงานเนาะ
เจ้า ประสานงาน
เจ้า จ้วยประสานงาน มันก๋านสื่อสารเป๋นสิ่งสำคัญเนาะเจ้า เจ้า น้องครูเนาะ
ระหว่างหน่วยงานกับ
ใช่ ใช่
คนในชุมชน
ในชุมชน นี่นะเจ้า บางที เจ้า บางทีเปิ้นอาจจะสื่อสาร บางทีมันอาจจะบ่ชัดเจนเนาะเจ้า บางทีอยากจะไปโฮงบาลแล้ว จะต้องติดต่อใผ ประสานใผ อะหยังใผ อี้เจ้า เฮาก็เป๋นตั๋วแทนของ อสม. ตี้จะประสานหื้อเปิ้นอี้นะเจ้า เจ้า นำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล อย่างนี้
เจ้า เป๋นคนกลางตี้จะเชื่อมต่อหื้อกับ
เป๋นตั๋วกลาง
ระหว่างหน่วยงานกับคนในชุมชนหั้นเอี้ยนะเจ้า เจ้า อู้เถิงสุขภาพ ตะกี้นี่บอกว่าดูแล เปิ้นหื้อดูแลสุขภาพตั๋วเก่าก่อน แล้วดูแลสุขภาพครอบครัวและคนในชุมชนหั้นเอี้ยนะเจ้า
เจ้า
อันนี้เป๋นบทบาทหน้าตี้ของ อสม.
เจ้า
เจ้า
เจ้า ในด้านสุขภาพ คือตั๋วเก่านี่ ตั๋วเก่าก็บ่ดื่มเหล้า บ่สูบบุหรี่เจ้าเนาะ
เจ้า
คือก็ ก็ดูแล ในครอบครัวก็เป็นโสดอยู่คนเดียว
เอ๊ะเจ้าเจ้า
เนาะเจ้า คือเฮาทำหน้าที่ดูแลพ่อแม่เฮามาอย่างเต็มที่ละเจ้า
เต็มที่แล้วนะเจ้า
คือตอนนี้คือเฮาบ่มีละพ่อแม่เฮาบ่มีละเนาะในสิ่งที่เหลือก็คือทำเพื่อสังคม
เจ้า เจ้า
เจ้าเพื่อสังคมในเมื่อตัวเฮาคนเดียวเนี่ยครอบครัวก็บ่มีเนาะอันอย่างที่พอจะช่วยเหลือสังคมได้เจ้า เฮาก็ยินดีทำเจ้าก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่มาเป็นอสม.มอบเพื่อเต็มร้อยเจ้า
เจ้า มอบให้เต็มร้อยเลยเจ้า เจ้ามอบให้เต็มร้อยเต็มร้อย
ด้านจิตอาสาเจ้า
<laughs> เจ้าแล้วก็ภารกิจของอสม ประจำหมู่บ้านเลยเจ้า
เจ้า
เจ้าเป็นจะได้พ้องเจ้า
เจ้าชุมชนวัดศรีอุโมงค์คำเนี่ยจะมีอสม.อยู่21คนนะเจ้าเนาะซึ่งการทำงานของอสม.นี่ก็จะแบ่งเป็นปอก
เจ้า
ซึ่งในชุมชนวัดศรีอุโมงค์คำมีประมาณ500กว่าครัวเรือน
อื
อสม.
ม
20คนเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ดูแลปอกของตัวเก่า ประมาณ
แปดครอบครัว กี่ครอบครัวเจ้า
ไม่เจ้า 500กว่าครัวเรือนอสม. 21 คนเนี่ย1ต่อประมาณ 20
หนึ่งอ๋อหนึ่งต่อ อ๋อ1 ต่อ 20 1 ต่อ 20 เจ้า
เจ้า1 ต่อ 20บางทีก็ 1ต่อ 30เนี่ยเจ้าบางทีมันอาจ้จะ500อาจจะบ่ครบอาจจะเป็นบ้านว่างเป็นที่ว่างอย่างเงี้ยค่ะเนาะเจ้าคือแต่ละคนก็ต้องมีหน้าที่
เจ้าโอ เจ้า
ไปสำรวจปอกของตัวเอง
อืม
สำรวจทุกอย่างลูกน้ำยุงลายคนไข้มีปัญหาอย่างก็เป็นต้องการความช่วยเหลือด้านใด เจ้า สมาชิกแต่ละคนก็เขาจะมีการประชุมประจำเดือนนะเจ้าเนาะเปิดก็มาเสนอที่ประชุมว่า บ้านนี้มีปัญหาที่ต้องการแพมเพิร์สต้องการโน่นนี่นั่นเจ้า
เจ้า
ตัวเตาเองก็จะเป็นคนประสานเจ้าหน้าที่นี่เจ้า
เจ้าในแต่ละบ้านก็จะมีแต่ละคนในครอบครัวฮะแต่ละปัญหา
เจ้าแต่ละปัญหาจะบ่เหมือนกัน มาเหมือนกันเจ้า
บ่เหมือนกันแล้วก็จะต้องไปดูแลเป็นประจำใน บ้านเลขที่นี่อีแหละเจ้าเจ้าคนคนนี่อีนะเจ้าอย่าง
ใช่เจ้าเจ้า เจ้าคนห้องจะเป็นห้องเป็นปอกนะเจ้าเนาะเป็นปอกเจ้าเป็นปอกอย่างเตาอยู่ฮะพี่ชอบอยู่ประมาณ15ครัวเรือน
เป็นปอกอีแหละเจ้าอ๋อเจ้า 15ครัวเรือน
เจ้าเปิ้นมีอย่างเปิ้นต้องโทรหาอสม.ทุกคนต้องเอาเบอร์ให้เจ้าบ้าน
เอ
มีอย่างเปิ้นโทรหาตลอดเจ้าขอความช่วยเหลือด้านใดด้านใดเอียเจ้า
อ เจ้า เจ้าเจ้าก็จะว่าวันนี้เป็นรู้สึกว่าเหมือนก็ว่าเจ็บหัวก็สามารถที่จะโทรหาอสมได้
เจ้า
อสมก็จะไปวัดความดันให้อีละเจ้า
วัดความดันฮือวัดความดันฮือเจ้าบางทีหมอนัดเนาะอันแหมหมอจะนัดนะทุกต้องตัดวัดความดันตั้งแต่อันนี้1อาทิตย์ทุกคนก็ต้องไปวัด
เจ้า เอ
ฮือตามบ้านเจ้าเอาฮือตามบ้านเจ้า
เจ้าเจ้า เจ้าแต่แล้วการวัดความดันหรือว่าการทำงานอย่างต่างๆเปิ้นจะมีประจำมีตารางของเปิ้นอยู่แล้วมันก็เจ้าเจ้า
มีอยู่แล้วเจ้ามีอยู่แล้วเจ้า
แต่ตีอู้ตะกี้นะคือพิเศษ
พิเศษ
ใครที่เจ็บหัวมาปัจจุบันทันด่วนเจ้าก็จะ
เจ้า จับวัดความดันก่อนเลย
ห้องเจ้าอสมก็ยินดีไปบริการเนี่ยนะเจ้า
ยินดีเจ้ายินดีเจ้าเจ้า
เจ้างานของอสมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ดูแลสุขภาพเนาะ แล้วก็มีประสานงานเชื่อมต่อหน่วยงาน
หน่วยงานภาครัฐเจ้า
นะเจ้าอ๋อ ของภาครัฐ
ซึ่งบางครั้งในการสื่อสารเนี่ย บางทีเปิ้นมีความต้องการตี้แบบจะต้องการรถ 1669 ไปโรงพยาบาลบ่าเดี่ยวเนี่ย แล้วทีเนี้ยการสื่อสารกับเปิ้นกับเจ้าหน้าที่เนี่ย บางทีมัน
อาจจะ
อาจจะ
มี เจ้า
เจ้า ประมาณนั้นนะเจ้า เฮาก็เลยว่า อ๋อ ต๋อนนี้เฮา ซึ่งเฮาอยู่บ้านคนไข้แล้วนี่
เจ้า
อยู่บ้านคนไข้ละ เจ้า ต๋อนนี้คนไข้มีอาก๋านจาอี้นะเจ้า 1 2 3 4 5 เปิ้น เจ้าหน้าตี้เปิ้นจะถามมา
เจ้า
ถามมาคนไข้อยู่ระดับไหน ความดันเป๋นจาใดพ่อง ฮู้สึกตั๋วก่อ อะหยังก่อ เอี้ยเจ้า เฮาก็ต้องคอยรายงานหื้อเจ้าหน้าตี้ พอเฮาอยู่ประเมินอาก๋านตรงหั้น เจ้าหน้าตี้เปิ้นจะฮู้ละ เปิ้นจะใจ๊ระยะเวลาในก๋านตี้จะมาหาคนป่วยคนเนี้ย เจ้า จาใดอี้นะเจ้า
เจ้า ถ้าตั๋วเปิ้นเองติดต่อไปอาจจะมีช่องว่างว่า เอ๊ะ จาใด
ใช่
อาจจะจ๊าไปเอี้ยนะเจ้า แต่ถ้าสมมุติว่าเป๋นเจ้าหน้าตี้ อสม. ปุ๊บ โทรไปเปิ้นจะฮับแล้วก็จะ
เจ้า
มาทันที
มายืนยันได้ว่า ต๋อนนี้คนไข้อะมีอาก๋านจาอี้นะปี้ มันต้องด่วนนะปี้ อย่างประมาณเนี้ยค่ะ มันก็จะได้รวดเร็วทันใจ๋เนาะ บางทีเจ้า แค่เสี้ยววินาทีอะเจ้า
เจ้า มีก๋านรายงาน เจ้า ทุกระยะเอี้ยนะเจ้า ทุกระยะ เจ้า อันนี้เป๋นเรื่องของงานตี้ทำในส่วนของ อสม. นะเจ้า
เจ้า
เจ้า แล้วก็ความฮู้สึกเจ้า วันนี้มาเถิงจุดสำคัญ ความฮู้สึกของน้องเต้าหรือว่าคุณรัตติยา ฝึกฝนเนี่ยเจ้าเป๋นจาใดพ่องเจ้าตี้ได้มาฮับมอบใบประกาศเกียรติบัตรวันนี้เจ้า
เจ้า เจ้า เต้าเป๋น อสม. มาตั้งแต่ 2554 นะเจ้าเนาะ รวมระยะเวลาจนถึงวันนี้ 15 ปี๋เจ้า ในก๋านทำงานจิตอาสาเป๋น อสม. มา 15 ปี๋เนาะเจ้า ก็เป๋นความภาคภูมิใจ๋เนาะเจ้าเนาะ ความภาคภูมิใจ๋ ซึ่งในด้านสุขภาพอนามัยเนี่ย ด้านสุขภาพชุมชนนี่มีทั้งด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อม
เจ้า
เจ้า เจ้า ซึ่งในส่วนตรงเนี้ย เต้านำเสนอผลงานในด้านขยะ
อ๋อ
เรื่องขยะ เจ้า เรื่องขยะว่าในชุมชนเนี่ยมีก๋านบริหารจัดก๋านขยะแบบใด มันเกิดมาได้จาใด มันทำไมถึงมาเป๋นนำเสนอโครงก๋านนี้ อย่างประมาณนี้เจ้า ซึ่งมันเริ่มมาจากโครงก๋านขยะฮอมบุญ
เจ้า
ของชุมชนวัดศรีวงศ์ธรรม เจ้า
จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองพะเยา เป๋นเกียรติบัตรฉบับนี้แสดงเพื่อ เกียรติบัตรฉบับนี้หื้อไว้เพื่อแสดงว่านางสาวรัตติยา ฝึกฝน ได้รับการคัดเลือกเป๋นอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่น ระดับอำเภอเมืองพะเยา ประจำปี๋ 2568 สาขาการจัดการสุขภาพชุมชนและอนามัยสิ่งแวดล้อมอี้นะเจ้า
เจ้า
ขอหื้อเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ดำรงรักษาคุณงามความดี และมีพลังใจ๋ พลังสติปัญญา เพื่อเป๋นพลังสร้างสุขภาพชุมชนด้วยหัวใจ๋ของความเป๋นจิตอาสาสืบไป อันนี้ก็คือความภาคภูมิใจ๋นะเจ้า เจ้า
ตี้เฮาทำงานจิตอาสามา
ได้
ตลอด 15 ปี๋
โอ้ เจ้า สุดยอดเลยเจ้า
ทุ่มเทเพื่อชาวบ้านทุกด้านเจ้า
หื้อ ณ วันตี้ 4 กันยายน 2568 เจ้า ก็คือวันนี้ ก็มีจื้อของท่านภูวนาถ ลิ้มประเสริฐ สาธารณสุขอำเภอเมืองพะเยา แล้วก็ท่านนิกร ยะกระจาย นายอำเภอเมืองพะเยา โอ้ เจ้า ขอชื่นชม ชื่นชมเจ้า เจ้า วันนี้ถือว่าเป๋นสิ่งตี้ดีงามของชีวิตของท่านเลยเนาะเจ้า เจ้า ในแหมครั้งนึ่งนี้เนาะเจ้า ซึ่งในหลายๆ ครั้งตั๋วท่านเองก็เป๋นคนเก่ง และมีความภาคภูมิใจ๋ มีความประทับใจ๋หลายๆ ครั้งในงานตี้ทำ ทำแล้วสำเร็จเนี่ยนะเจ้า ลุล่วงในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกั๋น ถือว่าเป๋นก๋านสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนึ่ง
เจ้า
เป๋นงานตี้จัดขึ้นตี้วัดศรีโคมคำนะเจ้า เจ้า ในช่วงของรายก๋านแม่ญิงบ้านเฮาเนี่ยเจ้า จะมีสิ่งตี้อู้เอิ้นหื้อกับท่านผู้ชมพ่องก่อจ๊าเจ้า
เจ้า
เจ้า
ในส่วนของงาน อสม. นะเจ้าเนาะ สิ่งตี้เต้านำเสนอเนี่ย เต้าได้ฮับแรงบันดาลใจ๋หรือว่าทำไมถึงมาทำงานเกี่ยวกับด้านขยะนะเจ้าเนาะ ตรงนี้คือได้ฮับทราบจากเทศบาลเมืองพะเยาว่าในแต่ละปี๋เนี่ย ในแต่ละปี๋เนี่ย เทศบาลต้องมีค่าใช้จ่ายในก๋านตี้เอาขยะไปทิ้งเนี่ย ปี๋ละ 10 กว่าล้าน มันก็คือแรงบันดาลใจ๋ เจ้า แรงบันดาลใจ๋ตี้ว่า เอ๊ะ เฮาจะจ้วยหยังได้พ่องหาในภาคประชาชนเล็กๆ เอี้ยค่ะ
เจ้า
ก็เลยหันสนใจ๋มาเล่นเรื่องขยะ จัดก๋านเรื่องขยะในชุมชน กระทำในระดับชุมชนก็คือขยะฮอมบุญ ขยะฮอมบุญ เงินจากขายขยะทุกครั้งก็มอบบริจาคหื้อวัด นี่คือครั้งแรกเลยเจ้า ครั้งแรกของปี๋ 2562 ตี้เต้าทำเรื่องขยะมานะเจ้าเนาะ
เจ้า
อันนี้ก็หยุดไปด้วยสถานการณ์โควิด 62 63 64 65 เริ่มแหมกำคือ 2566 เริ่มมาทำต่อ แล้วนี่พอทำต่อแล้วทีเนี้ย เฮาก็คิดว่า มันคงจะบ่หยุดแค่นี้เนาะ ขยะมันเป๋นปัญหาระดับโลก ในเมื่อเฮาเป๋น อสม. ละ ในส่งเสริมสุขภาพ เฮาก็ส่งเสริมไปแล้ว ด้านสิ่งแวดล้อม เต้าก็เลยหันมาเล่นด้านสิ่งแวดล้อม ก็ว่า เอ๊ะ ถ้าในเมื่อมันทำงานมันขับเคลื่อนละ มันก็ต้องมีปัจจัยในก๋านขับเคลื่อนนะเจ้าเนาะ
เจ้า
ก็เลยเขียนโครงก๋าน ไปขอ คือเขียนโครงการไปนำเสนอประกวดเหมือนกั๋นเจ้า เปิ้นว่า เปิ้นฮ้องว่าโครงการ The Ambassador คนสร้างเมืองของมหาวิทยาลัยพะเยาเจ้า
เจ้า
ก็ติด 1 ใน 5 ได้รับเงินรางวัล 20,000 บาท เฮาก็เอาเงินรางวัล 20,000 บาท มาพัฒนาต่อยอดโครงการขยะในชุมชนเฮาต่อไป
เจ้า
เจ้า แม่นเมื่อประชาชนเปิ้นเริ่มตระหนักเห็นคุณค่า ตื่นรู้ว่า เออ ขยะมันเกิดจากเฮาเนาะ
เจ้า
เนี่ย ถ้าเฮาจ้วยกั๋นคนเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย ปัญหาค่าใช้จ่ายตี้เทศบาลต้องเอาไป ต้องสูญเสียไปนี่มันก็จะลดน้อยลง จะได้ประหยัดด้านอื่น แล้วก็พอจากขอ The Ambassador คนสร้างเมืองจาก ม.พะเยาเสร็จแล้ว มันก็มีในเพจเนี่ย เต้าเท้าความนิดนึง มีในเพจของอัน สสส เนี่ยเจ้า เปิ้นก็ลงมาว่า มีการขอสนับสนุนงบประมาณทำโครงการโน่นนี่นั่นในชุมชน เราก็ไปไล่ดูอะ ก็เห็น เออ มีโครงการขยะเนาะ อี้แน่เจ้า
เจ้า
เต้าก็เขียนโครงการแหม เขียนคนเดียวเจ้า เขียนคนเดียว ประเมินจากสถานการณ์ในชุมชนเฮา เฮามีปัญหาหยัง มีความต้องการด้านใดอะหยังพ่อง เอี้ยเจ้า เต้าก็เขียนไป นำเสนอไปเจ้า ไปนำเสนอ มีอยู่ ส่งไปอยู่ 60 โครงการ 60 หน่วยงาน 60 อปท. เนี่ยจะเนาะ รวมกั๋นแล้วเนี่ย เต้าก็ส่งไป เปิ้นคัดเหลือ 30 เปิ้นประกาศผลชุมชนวัดศรีอุโมงค์คำ ก็ติด 1 ใน 30 ตี้ได้รับงบประมาณอีก 50,000 บาทเจ้า มาบริหารจัดการในชุมชนค่ะ เจ้า อาจารย์ นี่คือตี้ไปตี้มาตี้ว่าทำไมถึงสนใจเรื่องขยะอี้เนี่ยเจ้า
เจ้า อาจารย์ เจ้า ครั้งนึ่งเกยได้ยินท่านภูวนาถ ท่านด็อกเตอร์ภูวนาถเปิ้นอู้ว่า เออ ขยะนี่นะ เฮาจะมีก๋านแยกขยะตวย แล้วขยะตี้เป๋นขวดพลาสติกเนี่ย ถือเป๋นขยะตี้มีมูลค่า จะมีมูลค่ามหาศาล ก็คือเป๋นทองคำเลยอี้นะเจ้า เจ้า อันนี้ก็ได้ยินครั้งนั้นก็ฮู้สึกว่าดีเจ้า ก็เลยถือว่าเป๋นสิ่งตี้ดี แล้วก็นำมาซึ่งก๋านปฏิบัติของชุมชนอี้นะเจ้า ในกลุ่มในหมู่บ้านอี้นะเจ้า
เจ้า เจ้า เฮาก็มีก๋านพัฒนาไปเรื่อยๆ เจ้า มีก๋านเก็บปัญหาในชุมชนว่า ซึ่งเฮาจัดก๋านอบรมสามสี่ครั้งเนี่ย ซึ่งเฮาบ่ได้เยียะกับชุมชนเฮาเอง เต้าประสานงานทั้งเครือข่ายทั้ง 15 ชุมชนมาฮับฟังตวยกั๋น
อ๋อ
มาฮับฟังด้วยก๋านประชุมออนไลน์ ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากอันสุพรรณบุรี เปิ้นจัดก๋านเรื่องขยะ โดยก๋านประสานงานกับ ม.พะเยาเจ้า อ๋อ เนาะ ทีนี้ก๋านจะทำงานขยะนี่บางทีมันมีปัจจัยหลายอย่างนะเจ้าเนาะ มันมีปัจจัยหลายอย่าง มันเป๋นสิ่งตี้สกปรก มันเป๋นสิ่งตี้เฮามองข้าม จริงๆ แล้วขยะมีค่าเจ้าอาจ๋ารย์
เจ้า
มีมูลค่า จากตี้เต้าทำขยะ ขายขยะ ต๋อนนี้เต้าก็คิดค้นนวัตกรรมใหม่
จะใดเจ้า
นวัตกรรมใหม่ จากการที่เฮาขายขยะแต่ละประเภทประเภท เตา ก็มองเห็นละ มองเห็นว่า อี้ ขยะนี่เริ่มมีคุณค่าแล้วนะ มันบ่ได้ขายจั่งกิโลขายนะ เนี่ย เฮาก็ค้นศึกษาจากยูทูบ จากอะหยังหลายๆ อย่าง หลายช่องทางเจ้าอาจ๋ารย์ จ๋นมาเกิดเป๋นนวัตกรรมนำฝาขวดน้ำพลาสติก
ก่ำลังอู้เถิง ขอบคุณเจ้า
เจ้า
ว่านำฝาน้ำก็คือแยกฝาเจ้า
แยกฝา ต๋อนนี้เตาก็จะมีทีมงานอยู่ประมาณ ตี้เป๋นงานจิตอาสาแต๊ๆ ประมาณอยู่ 10 คน
โอ้
ตี้เถิงสิ้นเดือนมาทุกก็ต้องมานั่งคัดแยก แต่ก่อนเฮาก็คัดขายอย่างเดียว บ่าเดี่ยวเฮาเก็บฝาละ อ๋อ อาจ๋ารย์แยกฝาออกมา แยกฝาออกมา ล้างทำความสะอาด โดยตี้เอาฝาขวดน้ำไปทำเป๋นนวัตกรรมใหม่ คือทำเป๋นพวงกุญแจ
อ๋อ
เจ้า คือมันก็จะเป๋นก๋านเพิ่มมูลค่าหื้อขยะ และเป๋นก๋านเพิ่มรายได้หื้อกลุ่มสมาชิกแหม เจ้า นี่นะเจ้า นี่คือก๋านต่อยอดนวัตกรรมใหม่เจ้า
เอามาทำเป๋นพวงกุญแจของชุมชนเฮาเลยแหละเจ้า
ต๋อนนี้อยู่ในขั้นตอนตี้เจ้าทดลองทำ เจ้า ทดลองทำแล้วก็เริ่มไปออกบูธละ ออกบูธตี้ ม.พะเยาพ่อง ซึ่งวันเนี้ยบ่ายโมงเกิ่งก็ต้องไปออกบูธตี้ สพส เจ้า
เจ้า
เจ้า บ่ายโมงเกิ่งไปออกบูธตี้ สพส ก็คือจะไปนำเสนอ ก็เป๋นก๋านรณรงค์เนาะเจ้าอาจ๋ารย์เนาะ เจ้า ช่วยกั๋นลดขยะ ซึ่งถ้าเฮามองเห็นคุณค่าเนี่ย แล้วเก็บฝาเนี่ย เฮาบ่จ๋ำเป๋นต้องทำเองก็ได้อาจ๋ารย์
เจ้า
เฮาส่งต่อไปแหม
ส่งต่อเปิ้น
ส่งต่อไปหื้อบริษัทใหญ่ๆ เจ้า แล้วเฮาก็มีทำโครงก๋านเก็บถุงพลาสติกตี้สะอาด ซึ่งสามารถเอาไปผลิตน้ำมันได้ ซึ่งทีเนี้ยขั้นตอนในก๋านขนย้ายเนี่ย มันยากนะเจ้าอาจ๋ารย์ ต๋อนนี้เจ้าเก็บถุงพลาสติกได้ประมาณ 100 กิโล เพื่อตี้จะเอาไปต่อยอดอย่างอื่น เจ้า ก็เลยคิด มีไอเดียใหม่ๆ ขึ้นมาแหมอย่างนึ่งก็คือ เห็นเปิ้นทำตั๋วหนอนปูปื้นจากพลาสติกนี่นะเจ้า ก็จะเป๋นโครงก๋านต่อไปตี้จะทำในชุมชนเจ้า ก็คือรับบริจาคถุงพลาสติกจากครัวเรือนในชุมชนทั้งหมดเลย แล้วเฮาจะส่งไปทำบล็อกตี้จังหวัดลำพูนเจ้า อ๋อ อันนี้ก็จะต้องเป๋นโปรเจกต์ต่อไป หรือว่าเป๋นเรื่องต่อไปตี้เฮาจะต้องทำ เจ้าอาจ๋ารย์ ค่ะ
ถุงพลาสติกนี่จะเป๋นถุงพลาสติกตี้สะอาดอี้แหละเจ้า
สะอาดเจ้า สะอาด เป๋นสะอาดเจ้า เจ้า ต้องเอาไปล้าง
เอาไปล้างแล้วก็ เจ้า เอาไปผึ่งหื้อ เจ้า แห้งเอี้ยนะเจ้า
เจ้า ต๋อนนี้ก็ไปรับบริจาคจากร้านขายของชำ แต่ก่อนร้านของชำเปิ้นเอาขว้างนะเจ้าอาจ๋ารย์ พอเฮาไปแนะนำเปิ้น เปิ้นเริ่มเก็บเจ้า
ไว้หื้อเฮา
แยก เอี้ยนะ แยกไปหื้อเฮาตวย แล้วขายตวย เปิ้นว่าแต่ก่อนเปิ้นบ่ฮู้อี้นะเจ้า เจ้า เปิ้นบ่ฮู้ เปิ้นก็ก๋ำขว้างอย่างเดียว
เจ้า
เดี๋ยวเปิ้นจะมีถุงสองใบ ใบนึ่งก็ใส่ขวดน้ำ ใบนึ่งก็ใส่พลาสติกตี้สะอาด เนี่ยเจ้า เปิ้นเป๋นก๋านเพิ่มมูลค่าหื้อเปิ้นแหมอี้นะเจ้า
โอ้ เจ้า ท่านผู้ชมเจ้า เนี่ยเจ้า ท่านเต่าหรือว่าท่านรัตติยา ฝึกฝน เปิ้นเป๋นคนเก่ง เปิ้นสามารถตี้จะรวมเอาความคิด รวมเอาข้อมูล รวมเอาสิ่งดีๆ เจ้า แล้วก็มาหลอมหื้อกับชุมชน ในฐานะตี้เปิ้นเป๋นประธานชุมชนตวย และเป๋นประธาน อสม. ของ
อดีตประธานชุมชนเจ้า
อดีตก็เกยเป๋นจะได้แล้วเจ้า
เกยเป๋นเจ้า เกยเป๋น
เกยเป๋นประธานชุมชนเจ้า แล้วก็มาเดี๋ยวนี้เปิ้นเป๋นประธาน อสม. นะเจ้า เจ้า เปิ้นก็ได้ทำในส่วนของขยะบ่ลืมบ่ละชุมชนอี้นะเจ้า
เจ้า
ในร้านขายของชำในหมู่บ้านเปิ้นก็ไปขอหื้อแยกขยะเพื่อตี้จะ
เจ้า เพราะเปิ้นบ่เกยฮู้เลยว่าถุงพลาสติกนี่มันขายได้มีค่า
มีค่านะเจ้า
เจ้า
ตี้แต๊แล้วขายได้ เจ้า นะเจ้า เจ้า อันนี้ก็ตึงถือว่าเป๋นคนเก่งเจ้าของเมืองพะเยา ของ
เจ้า
ชุมชนวัดศรีอุโมงค์คำเอี้ยนะเจ้า
เจ้า
ถ้าเป๋นหมู่บ้านนี่หมู่ตี้อะหยังนะเจ้า
ถ้าเป๋นหมู่บ้านเป๋นหมู่ตี้ 5 เจ้า
หมู่ตี้ 5 นะเจ้า เจ้า
หมู่ตี้ 1 เขาเจ้าวัดหลวง วัดบุญยืน หมู่ตี้ 2 บุญยืน หมู่ตี้ 3 หลวงราช หมู่ตี้ 4 ชัยอาวาส หมู่ตี้ 5 วัดศรีอุโมงค์คำ หมู่ตี้ 6 ราชคฤห์ เจ้า หมู่ตี้ 7 หัวข่วงแก้ว หมู่ตี้ 8 วัดลี หมู่ตี้ 9 ศรีจอมเรือง เจ้า นี่คือตำบลเวียง มีเก้าตำบลเจ้า
มีเก้าหมู่เจ้า
เจ้า เจ้า
วัดศรีจอมเรือง ส่วนใหญ่จะเป๋นจื้อของวัดนะเจ้า
ของวัดเจ้า เป๋นจื้อของวัด เจ้า ต๋ามชุมชน
เป๋นจื้อของวัดต๋ามชุมชนเนี่ยนะเจ้า เจ้า เจ้า นี่วันก่อนหลายๆ ท่านเปิ้นก็บอกว่า เอ๊ะ ไม่ได้จะเอา ต๋อนนั้นเป๋นประธาน
เจ้า
ชุมชนนะเจ้า ว่าจะเอาประธานเต้ามาจิมเต๊อะอี้นะ พอประสานไปติดต่อไปเปิ้นก็มีประชุมหรือหยังสักอย่างนะเจ้า ต๋อนนั้นก็เลยบ่ได้มา วันนี้ก็ถือว่าเป๋นโอกาสตี้ดีเจ้า ตี้ได้มาอู้กั๋น ได้มาเอิ้นกั๋นในวันนี้นะเจ้า ในวันพิเศษของท่านรัตติยาเองเลยเจ้า ก็คือเป๋นวันตี้ได้ฮับประกาศนียบัตร อสม. ดีเด่นเจ้า ซึ่งท่านเต้าเองเปิ้นก็คงภูมิใจ๋ดีใจ๋ แล้วก็ในช่วงท้ายของรายก๋านเนี่ยเจ้า ท่านเต้าจะมีอะหยังฝากไว้กับท่านผู้ชมพ่องก่อจ๊าเจ้า
เจ้า ก็บ่มีหยังนักหยังหลายเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
ถ้างานจิตอาสาเจ้า ถ้าเฮาทำด้วยใจ๋แล้วเฮาจะมีความสุข เฮาบ่ต้องไปหวังว่าเฮาจะได้หยังตอบแทนมา ถ้าเฮาตั้งเป้าว่าทำแล้วต้องได้เนี่ย มันจะเยียะหื้อเฮาเครียดเจ้า เฮาทำแบบมีความสุขไปวันๆ เนาะเจ้าเนาะ ทำในสิ่งตี้เฮาทำได้ เจ้า เนาะเจ้า ในส่วนตี้เฮาช่วยเหลือเปิ้นได้ เล็กๆ น้อยๆ ถึงแม้มันเป๋นความสุขตางใจ๋
เจ้า ตางใจ๋
เจ้า อย่างเต้าลงไปแอ่วหาคนเฒ่าเนี่ย จะเป๋นอะหยังตี้เปิ้นดีใจ๋เจ้า โห
เจ้า
เปิ้นจะกำไม้กำมือแล้วหายไปไหนมานี่ ยังบ่มาหาอี่แม่พ่อง เจ้า เปิ้นก็จะถาม เปิ้นก็จะว่า ถ้าไปหาเปิ้น เปิ้นก็ยิ้มเนาะเจ้า
เจ้า
ก๋านเป๋นจิตอาสานี่มันต้องทำด้วยใจ๋แต๊ๆ เลยเจ้า อาจ๋ารย์ เจ้า มันถึงจะแบบ ทั้งเฮาและก็เปิ้นน่ะ จะได้รับความสุขไปพร้อมๆกัน
เจ้า เจ้าเปิ้นก็มีความสุขเฮาก็มีความสุขเฮาเป็นผู้ฮื้อเปิ้นเป็นผู้รับเอียนะเจ้าเจ้า
เจ้าเฮาก็มีความสุขเจ้าอาจารย์ เฮาเป็นผู้ฮื้อเป็นผู้รับเจ้าเปิ้นก็เป็นแค่สัมผัสมือน้อยๆเปิ้นก็มีความสุขแล้วเจ้า
อื
เนาะคนเฒ่าเปิ้นบ่ต้องการนักบางทีมันก็มีกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเจ้าเนาะเปิ้นแค่ขอคำปรึกษาบางทีเปิ้นอาจจะบ่ฮู้ว่าจะต้องติดต่อไผจะใดอย่างโทรมาหาเตาเตาก็บอกว่าอ๋อตอนนี้ต้องติดต่อตรงนี้เนาะเดี๋ยวเตาประสานให้เนาะอย่างเอเจ้า
มค่ะ เจ้า เจ้า
สิ่งสำคัญก็คือการสื่อสารเจ้า เนาะแต่เจ้าถ้าเจ้าบ้านมีอย่างนี้ตลอด24ชั่วโมงเจ้าอสมเจ้าตั้งแต่เกิดจนตายเจ้าอาจารย์ต้องรับผิดชอบเกิดก็เซ็นรับรองของเปิ้นว่าเปิ้นอยู่ในชุมชนแต่ก็
เจ้า เจ้า
เจ้าพอเปิ้นตายแล้วก็ เปิ้นตายเปิ้นอยู่ในชุมชนแต่ก็ตายแต่ก็เอียเจ้าวันนั้นก็โทรมาแหมว่าน้องเตาอันใครเป็นประธานชุมชนในจอยปีกำเตอร์บัดเดี๋ยวเนี่ย
อืม เจ้าเจ้า
แม่ปีเปิ้นมันมี ATM ปีต้องปิดบัญชีปีต้องให้ประธานชุมชนเซ็นรับรองอ๋อได้เจ้าเจ้าปาไปอย่างประมาณ
อืม อ๋อเจ้าเจ้า เจ้าก็ไปประสานเจ้า
คือ ประสานเจ้าประสานคืออสมจะได้เปรียบตรงที่ว่า เขาจะฮู้พื้นที่เจ้าพื้นที่ครัวเรือนในชุมชนเขาทุกหลังคาเรือน
เฮาฮู้หมดเอียนะเจ้า
เขาฮู้หมดเจ้าบ้านเป็นอยู่ตังใด
อ๋อ
บอกจื่อมาเนี่ยจะได้อีเขาจะบอกให้เปิ้นได้หมดเจ้าเจ้า
เจ้า เจ้าวันก่อนไปวนไปตีอำเภอจุนเจ้าไปงานสตรีคนพิการอีนะเจ้าเปิ้น
เจ้า
เอ๊ะเนาะ ตึงจุนแล้วก็ตึงดอกคำใต้ ดอกคำใต้ คนแก่ในหมู่บ้านเนี่ยถ้าเปิ้นเสียชีวิตเปิ้นจะได้รับเงิน3,000 บาทก่ออีนะเจ้า
อ๋อเงิน3,000 บาทที่มันเป็นโครงการที่เฮาทำไปก่อนแล้วมันเป็นของพมจนะเจ้ามันเป็นของพมจเจ้า
อ๋อ เจ้าเจ้า
เจ้าคือแต่ละ คือพอเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปขึ้นทะเบียนนะเจ้าเนาะไปรอคิวคือปัจจัยว่าพอเสียปุ๊บจะไปได้ทีมันปัจจัยเจ้าเปิดก็จะห้องตามคิวอะค่ะเจ้าได้อยู่เจ้าจะเป็นห้องตามคิวมันจะจ้าน้อยเจ้าเจ้า
เจ้า ได้ทันทีบ่ใจแล้วเจ้าอ๋อต้องรอก่อน เจ้า เจ้าตามลำดับนั่นเนี่ยนะเจ้า
ตามลำดับเจ้าตามลำดับคิว
เจ้าแล้วก็ที่การเกิดนี่เปิ้นก็มีเงินให้แหละเจ้าเออ
เจ้ามีเงินคือประธานอสมก็ต้องเซ็นรับรอง
อ๋อ
ว่าคนเนี้ยอยู่ในพื้นที่แต่ก็เราเอาคนที่อยู่บ้านเลขที่นี่แต่ก็พ่อแม่ไปจะได้พ้องเนี่ยเขาก็จะสามารถจะยืนยันให้เป็นได้ว่าอ๋อโอเคแล้วเอาคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยเจ้าอยู่ในชุมชนในพื้นที่เนี่ยเจ้าเจ้า
เจ้า อืม เจ้าได้คนละ600 บาท
600 บาทเจ้าเด็กแรกเกิดเจ้าเด็กแรกเกิดเจ้า
600 บาทต่อคนเนี่ยนะเจ้าเจ้าแต่ตีตะกี้ที่ว่าอู้ถึง ผู้สูงอายุแล้วเปิ้นเสียชีวิตนั่น จะได้
รอตามคิว
รอตามคิวแล้วก็หันบอกว่าจำนวนเงินนี่3,000 บาทเอ
ตามคิวเจ้า 3,000 บาทเจ้ามันมีหลายช่องทางเจ้าหลายช่องทางที่เขาจะช่วยเหลือเพิ่นได้นะ
อรอตาม เจ้า
ในการช่วยเหลือด้านเงินทองมันจะมีหลายหน่วยงานอบจพมจอย่างก็มีหลายอย่างเจ้าผู้พิการอย่างก็มีแต่ เขาต้องสำรวจเจ้า
อืม อื
เพื่อข้อมูลที่เป็นจริงก็เพิ่นเนาะเจ้าเพราะอันมันจะได้สบายใจบางครั้งเนี่ยทำสิ่งที่ถูกใจแต่บ่ถูกต้องเนาะคือข้อมูลมันต้องเป็นความจริงเนาะเจ้าเนาะ
มเจ้า เจ้า เจ้าเจ้าก็รอ
จะ สบายใจถึงเพิ่นถึงตัวเอียเจ้าเนาะ
เจ้า ใจเย็นๆหน่อยๆ
ใจเย็นๆได้แน่อีแม่ใจเย็นๆเนาะเจ้าเจ้า
ในแน่แต่รอน้อยหนึ่งเอียนะเจ้า
ได้รอน้อยเจ้าเจ้า
เจ้า อันนี้เป็นเรื่องของ คนในชุมชนตี้จะได้ฮับบริการจาก อสม. ในเรื่องของด้านสุขภาพ ในเรื่องของด้านอื่นๆ ตวย เจ้า เอี้ยนะเจ้า สุขภาพบ่ว่าจะเป๋นสุขภาพทางก๋าย แล้วก็สุขภาพทางใจ๋
เจ้า
สุขภาพทางก๋ายนี่ก็มี ตะกี้ยังจะบอกว่าเจ็บหัวก็สามารถตี้จะไปจ้วยไปดูแล
เจ้า
ไป
วัดความดันหื้อได้
วัดความดันหื้อได้ เจ้า เอี้ยนะเจ้า
บางทีเจ็บหัว บางทีไปวัดหื้อก็สูงแต๊นะเจ้า สูงแต๊ต้องรีบ ก็ต้องรายงานเจ้าหน้าตี้เปิ้นตี้ศูนย์เจ้า แล้วเปิ้นแนะนำว่า เอา วันพูกหื้อคนไข้มาตี้ศูนย์เน่อ อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยเจ้า
อ๋อ เจ้า เจ้า
เจ้า
เจ้า โอ้ วันนี้ก็ตึงดีใจ๋เจ้า ได้ฮับข้อมูลดีๆ จากท่านรัตติยา ฝึกฝนนี่นะเจ้า หรือว่าน้องเต่าของเฮา อดีตประธานชุมชนวัดศรีอุโมงค์คำ และปัจจุบันเนี่ยเปิ้นเป๋นประธาน อสม. ชุมชนวัดศรีอุโมงค์คำ เทศบาลเมืองพะเยา จังหวัดพะเยานะเจ้า เจ้า ขอขอบคุณอย่างสูงเจ้า ตี้หื้อเกียรติและก็ขอแสดงความดีใจ๋ตวยเจ้า
ขอบคุณเจ้า
เจ้า หมู่เฮาก็จะได้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับ อสม. ทุกๆ ท่านทั่วประเทศเนี่ยเจ้า เพราะว่าเปิ้นจะได้ดูแลประชาชนหรือว่าคนในชุมชนได้ตลอดไปอี้นะเจ้า ขอขอบคุณอย่างสูงเจ้า ขอขอบคุณท่านด็อกเตอร์ภูวนาถเจ้า ท่านด็อกเตอร์ภูวนาถ ลิ้มประเสริฐ คนเก่งเจ้า วันนี้งานสำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดีนะเจ้า ขอขอบคุณท่านอาจารย์วัชระ ทีมงานของพะเยาทีวีเจ้า และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเจ้า ตี้หื้อเกียรติติดต๋ามฮับชมรายก๋านแม่ญิงบ้านเฮาพะเยาทีวี ทีวีเพื่อชุมชน ขอขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า